สวัสดีคุณผู้ฟังนะครับ พบกันเช่นเคยกับ Lawมาเคลียร์ เคลียร์ปัญหากฎหมายในฉบับภาษาชาวบ้านนะฮะ เช่นเคยวันนี้เราต้องคุยในประเด็นที่เป็นหนึ่งในประเด็นที่เป็นข้อขัดแย้งมากที่สุดในประเทศไทยนะฮะ ซึ่งหลายๆคนหลายๆบ้านเนี่ยผมว่าหลายๆคนน่าจะเป็นปัญหาแล้วก็น่าจะอยากจะรับทราบถึงความรู้กฎหมายที่เกี่ยวเนื่องกับที่ดิน วันนี้เรายังคงคุยกันอยู่เช่นเคยนะฮะ คลิปนี้ผมไกรภูมิเวียดพิสัยกับคุณอนันต์จันทร์ศรีสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณไกรภูมิครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับวันนี้คุยกันเรื่องที่ดินที่ดินในประเทศไทยนี่ตีกันตายเลยนอกจากเรื่องมรดกที่เคยคุยกันมานะ
เยอะจริงๆ ผมเชื่อว่าในเกือบทุกครอบครัวหรือว่าในตระกูลใหญ่ๆเนี่ยเรื่องที่ดินจะเป็นปัญหามาก
ครับ
นะฮะ
อย่าพูดถึงตระกูลใหญ่ครับเพราะว่า <laughs> ตระกูลใหญ่ในประเทศไทยนี่ครอบครองที่ดินเกือบมากที่สุดในประเทศไทยนะครับอ่าตระกูลใหญ่เลยนะครับอันนี้ก็ต้องพูดกันเพราะว่าที่ดินมันเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นทรัพย์ที่หอมหวนมากเลยถ้าใครได้
อ๋อ เยอะเลยใช่ไหมฮะ คือเป็นทรัพย์ที่มีมูลค่าอ่ามีมูลค่าแล้วมันก็บางที่เนี่ยมันก็สามารถที่จะเพิ่มพูน
อืม ครับ
นะฮะมูลค่าของมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่สิ่งสำคัญที่เราจะมาคุยกันแล้วก็เปิดหัวกันในวันนี้ก็คือเรื่องของสิทธิ์ในที่ดิน
ครับสิทธิในที่ดินเนี่ยหลายคนก็บอกว่าก็จะครอบครองที่ดินก็ยังมาพูดอะไรอีกล่ะเยอะแยะมากมายทำไมต้องมาพูดกรรมสิทธิ์ล่ะทำไมต้องมาพูดสิทธิครอบครองล่ะ
เออ ต้องคุยนะ
อ่าแล้วทำไมเอกสารมันมีหลายแบบล่ะนี่คือความปวดหัวของประเทศไทยเพราะว่า
เยอะเลยฮะ
ประเทศไทยมันมีที่ดินหลายรูปแบบ
ครับ
หลายรูปแบบยังไม่พอเอกสารที่ดินก็มีอีกเยอะ
เยอะเลย
อ่าเพราะฉะนั้นใครครอบครองที่ดินอยู่วันนี้ฟังคลิปก็น่าจะได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของอ่าประเภทที่ดินแล้วก็ในเรื่องของเอกสารที่ดินนิดนึงนะครับเพราะว่าที่ดินเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นกลุ่มใหญ่ๆคือกลุ่มใหญ่ๆก็คือหนึ่งมีกรรมสิทธิ์
ใช่ อา ครับ
ถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านหรือง่ายๆก็คือโอ้ยศักดิ์มันสูงมากๆเลยอ่ะใครจะมาแย่งใครจะมาดำเนินการอะไรเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลา
ครับ
นะฮะแต่ก็กรรมสิทธิ์เนี่ยรัฐก็คือออกเอกสารสิทธิ์ให้เหมือนกัน
เออ
ไอ้เรื่องสิทธิครอบครองก็รัฐก็ออกเอกสารสิทธิ์ให้เหมือนกัน
เหมือนกันทั้งสองทั้งทั้งสองหมวด
แต่มันจะไปต่างกันตรงที่เวลาโดนแย่งเดี๋ยวเราจะอธิบายในคลิปต่อต่อต่อไปว่าไอ้ไอ้โดนแย่งเนี่ยกรรมสิทธิ์กับสิทธิครอบครองมันเป็นยังไงนะฮะ
อืม นี่แค่แน่นี่ขนาดจั่วหัวนี้ผมเกาหัวแล้วนะ
อืม กรรมสิทธิ์นี่แย่งมันนานหน่อยแต่สิทธิครอบครองเนี่ยแย่งปุ๊บปล่อยเวลาไปไม่นานปุ๊บถ้าไม่เอาคืนเนี่ยคนอื่นได้เลย
เอ อ เออนั่นน่ะสิแต่ประเด็นที่คุณบอกว่าไอ้เรื่องของเอกสารนะฮะคุณผู้ฟังว่ามันในประเทศไทยเองเนี่ยมีเอกสารที่เกี่ยวเนื่องกับที่ดินและที่เกี่ยวเนื่องกับกฎหมายที่ดินมันเยอะเหลือเกิน
อ่า ครับ อืม ครับ
จำแนกแยกย่อยในหลายประเทศในในในหลายประเภทเนี่ยนะฮะ
อืม
ไหนคุณอนันต์ลองลองลองชี้ อธิบายหน่อยว่าไอไอเอกสารตามกฎหมายที่ดินเนี่ยมันมีมากน้อยยังไงบ้างฮะ
คือเอกสารที่ดินนะท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังครับถ้าพูดถึงเรื่องของกรรมสิทธิ์สิทธิครอบครองแล้วเนี่ยมันก็จะแยกย่อยลงไปอีกถ้าสูงที่สุดก็คือตัวเอกสารที่เป็นโฉนดที่ดินปัจจุบันเราจะใช้โฉนดที่ดินถ้าเป็นชาวบ้าน
อืม อันนี้
มองที่สีครุฑในเอกสารเขาจะบอกเป็นครุฑแดง
อ่า
ครุฑแดงนี่คือโฉนดนะฮะ
ครับ
ก็คือกรรมสิทธิ์นั่นแหละนะครับ แล้วก็กลุ่มเดียวกันที่เป็นเอกสารประเภทโฉนดเนี่ยมันจะมีชื่อเรียก ถ้าเป็นสมัยก่อนๆก็โฉนดแผนที่
อืม
โฉนดแผนที่นี่ออกมาในนู้นเนี่ย ฉบับแรกที่อำเภอบ้านแป้ง อำเภอพระราชวังจังหวัดอยุธยา
ครับ
นะฮะ ปัจจุบันเป็นอำเภอบางปะอินแล้วล่ะนะครับเหตุที่เรียกโฉนดแผนที่เพราะว่าตอนนั้นออกน่ะมันมีแผนที่แนบมาด้วย
อ่า มีแผน มีแผนที่แนบมาด้วย ก็เรียกตามชื่อไปเลยตรงๆเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นกรรมสิทธิ์โฉนดตราจองครับออกในรศหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด
อืม
เป็นรูปแผนที่รอยไม่มีระวางยึดโยงส่วนใหญ่ก็พบในพิษณุโลกพิจิตรอุตรดิตถ์นครสวรรค์อันนั้นอดีตปัจจุบันไม่ออกแล้ว
ปัจจุบัน อ๋อปัจจุบันไม่มีแล้วนะ อันนี้เป็นในอดีต
เป็นโฉนดเป็นโฉนดสั้นๆครับอีกตัวหนึ่งคือตราจองที่ตราว่าได้ทำประโยชน์แล้วนะฮะออกตามกฎหมายที่ดินเดิมนั่นแหละออกให้กรณีที่ได้ทำประโยชน์แล้วแต่ยังไม่สามารถออกโฉนดแผนที่ให้ได้เป็นรูปรอย
โหตั้งแต่รศหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะ เป็นรูปเป็นรูปรอย ไม่มีอะไรยึดโยง
ถูกแล้วก็ออกในอดีต
ปัจจุบันก็ไม่มีแล้ว เช่นเดียวกัน
ไม่ไม่ไม่ออกแล้วครับผมเออ
อ่าไม่มี แต่เป็นข้อมูลความรู้นะฮะ
ครับผมตราจองอันนี้ออกตามกฎพระราชบัญญัติออกโฉนดที่ดินตราจองนี้จะเป็นใบอนุญาตออกให้กับผู้ที่ได้รับอนุญาตให้จับจองที่ดินซึ่งผู้ทำประโยชน์เนี่ยต้องทำให้แล้วเสร็จภายในสามปี
อ่า อันนี้ระบุเวลาไว้
ได้รับอนุญาตคุณก็ต้องทำสินะแต่แต่ต้องภายในสามปีนะ
อื ม ถ้า ถ้าถ้า
มิ
ถ้าเกินล่ะฮะ
ก็โอนไม่ได้ <laughs> ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ก็สิทธิของคุณนะฮะก็จะสิ้นไป
ก็คือจบเลยไม่ได้ผลประโยชน์ตามนั้น
ถ้าคุณไม่ทำถูกต้องครับอันนั้นก็คือโฉนดแผนที่โฉนดตราจองตราจองที่ตราว่าได้ทำประโยชน์แล้วตราจองตัวสุดท้ายครับที่เราใช้อยู่ณปัจจุบันและณปัจจุบันก็ออกก็คือโฉนดที่ดิน
เยอะ อันนี้ชัดเจนฮะ ที่เราใช้ใช้กันอยู่นี่แหละ
เขาเรียกว่าครุฑแดง
แล้วในครุฑแดงเนี่ย หรือโฉนดที่ดินอย่างที่บอกไปเนี่ยนะฮะ
อืม อืม
ตามประมวลกฎหมายที่ดินเนี่ยเมื่อปี
อืม
สองสี่เก้าเจ็ด เนี่ย
ครับ
มันก็มีแยกย่อยมาอีก
เป็นแบบก็คือรูปแบบของเอกเอกสารที่เป็นโฉนดนั่นแหละปัจจุบันเราใช้นสสี่จถ้าไปดูตรงมุมนะมุมด้านขวามือจะเป็นนสสี่จ
อืม ครับ
ไม่ต้องไปสงสัยครับเป็นแบบของกรมที่ดินเขา
ที่บอก ที่คุณบอกว่าเป็นครุฑแดง ครุฑแดงอะนะ
อ่าอ่าถ้าเป็นครุฑแดงแล้วไปดูมุมหัวด้านด้านบนตรงฝั่งขวามือมันเป็นแบบนสสี่จ
อ๋อ
ไม่ต้องไปสงสัยอีกนสนสสี่จคืออะไรแบบของที่ดินเขา
เป็นแบบ เป็นชื่อแบบนะ
ครับอันนี้คือกลุ่มกรรมสิทธิ์ครับเป็นสิทธิที่สูงที่สุดถ้าเรียกตามศักดิ์คือศักดิ์สูง
ศักดิ์สูง
อ่าศักดิ์ต่อไปคือศักดิ์ด้อยลงมาอีกหน่อยหนึ่งก็คือกลุ่มที่เป็นที่ดินแล้วก็เอกสารสิทธิ์มีแค่สิทธิการครอบครอง
อันนี้แหละ
ให้ครอบครองทำประโยชน์นะถ้าคุณไม่ครอบครองมีคนมาแย่งคุณนะคุณก็จะเสียสิทธิการครอบครอง
จะบอกเอาไว้ว่าตามหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์
อืม ครับ
ที่เราได้ยินกันแล้วก็มีเป็นประเด็นปัญหากัน
อืม
ก็กลุ่มนี้แหละ
ใช่ครับ เพราะว่ามันแย่งกันได้ง่ายครับ เพราะตามกฎหมายเขาให้แค่ทำการครอบครองทำประโยชน์
นี่แหละฮะ คือทำประโยชน์ในที่ดินแปลงนั้นๆไม่รับ
อืม ครับ
ไม่ได้รับรองนะ
อ่า
ว่าคุณเนี่ย หรือบุคคลหรือมีที่คุณมีชื่อเนี่ย
อืม
คือเป็นเจ้าของ
ครับ แล้วที่เราจะได้ยินบ่อยที่สุดจะมีอยู่สองตัว
กับ
นสสาม
กับ
ถ้าดูครุฑเป็นครุฑดำ
อันนี้ครุฑด
ครับผมเห็นได้ชัดเจนเลย ดูที่หัวนั่นแหละครับ จะขึ้นเลย ถ้าเป็นสีดำ อ๋อ ฟังคลิปมาแล้ว นสสาม แน่ของฉัน
ำ
แล้วชื่อเต็มของเขาหนังสือรับรองการทำประโยชน์นะ
เปิดขึ้นมาดูเลยใครที่ฟังคลิปอยู่
อืม
ฟัง อตอนนี้ของเราอยู่เนี่ยนะฮะคลิปนี้นะ
ครับ
เอา เอาหนังสือ เอาโฉนดออกมาดูนะว่าเรามีหนังสือในรูปแบบครุฑแบบไหน
ครับผม โฉนดเขียนโฉนด ถ้าหนังสือรับรองการทำประโยชน์ก็เขียนหนังสือรับรองการทำประโยชน์
อ่าเขาจะมีอยู่บนหัวใช่ไหม
ถูกต้องครับ น่ะ สีก็แตกต่างกันอย่างที่บอก
อันนี้นสสามครุฑดำ
ครับ ครุฑดำนี่ไม่มีระวางอะไรยึดโยง ไม่มี เอ่อ ภาพถ่ายทางอากาศจะไม่ค่อย
ครับ
จะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ
ใช่
เนื้อที่อาจจะมีเพิ่มหรือจะมีลดเวลาที่เขาจะไปเปลี่ยนจากนสสามไปเป็นโฉนดเนี่ย มันจะเพิ่มได้ลดได้ เพราะไม่มีระวางที่ชัดเจน
อืม อันเนี้ยยังไม่ดังเท่ากับอัน อันต่อไป
ครับ อันต่อไป
ที่ เห็นในหน้าสื่อหนังสือพิมพ์กันต่างๆเนี่ยนะคือการครอบครองแบบนสสามก
อืม ครับ คือครุฑเขียวครับ เห็นไหมมีสามสีแล้วนะ
แล้วไอ้ ไอ้นสสามกกับนสสามเนี่ยเพิ่มคำว่ากมาอันนึงมันแตกต่างกันยังไง
น้องๆของโฉนด
อ๋อ
นสสามกครุฑเขียวนี่คือน้องของโฉนด เพราะมันจะมีระวาง มันเนี่ยจะมีรูปถ่ายทางอากาศค่อนข้างที่จะชัดเจน
ครับ
แต่มันยังเป็นสิทธิครอบครองยังไม่ถึงกับเป็นโฉนด
ก็ยังไม่ได้เป็นเจ้าของ
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้นสสามคือนางสาวทั้งหลายเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่ได้เต็มที่เหมือน
ยังไม่ได้เต็ม
ถ้าเป็นโฉนดก็คือนาง
อันนี้ชัดเจน
เออ นั่นแหละคือกรรมสิทธิ์
ถ้าเป็นครุฑแดงเนี่ยก็แน่นอนของฉัน
ครับผม ด
อู่า
ดูที่ครุฑก็ได้ ถ้าท่านฟังแล้ว โอ้ย มันมีหลายแบบเหลือเกิน ไอ้เรื่องของแบบเอกสารที่ดินเนี่ยนะครับ ทีนี้มีโฉนด มีหนังสือรับรองการทำประโยชน์ที่เราพูดมาเนาะ มันมีครุฑแดง ครุฑดำ ครุฑเขียว มันยังมีอีกตัวหนึ่งที่ถกเถียงกันอยู่ว่า ไอ้พบทห้ามันคืออะไร
เออ ผมก็คุ้นๆนะเขาเรียกว่า
ครับ พบทห้า
ผมได้ยิน ผมได้ยินนะ ที่เขาเรียกเรียกกันนะ
อืม
ก็คือ
ครับ
ไอ้ภาษีดอกหญ้า ที่เราได้คุ้นเนี่ย
อ่า
ไอ้ ไอ้ถ้าบอกว่า ไอ้พบทห้าอะไรนี่แหละ ถ้าบอกภาษีดอกหญ้า ภาษีบำรุงท้องที่ อันนี้บอกเข้าใจ
ครับ ภาษีดอกหญ้า พบทห้าเนี่ยก็คือไม่ใช่เอกสารที่ดินครับแต่มันเป็นคำพูดติดปากของชาวบ้าน
อือฮึ
เวลาท่านครอบครองที่ดินเนี่ย เสร็จแล้ว ท้องถิ่นนั่นแหละเขาจะเก็บภาษีท่าน
ครับ
เก็บภาษีปุ๊บก็จะฉีกมาให้แถบหนึ่งนั่นแหละเขาเรียกเป็นเอกสารเรียกพบทมันจะเขียนในพบทห้าลักษณะของจะเป็นเอกสารเกี่ยวข้องกับภาษีเมื่อท่านครอบครองที่ดินรัฐเป็นคนเก็บก็คือท้องที่ท้องถิ่น
อืม อ๋อ และจะเอาไปเป็นเอาไอ้พบทห้าหรือไอ้ไอ้ภาษีบำรุงท้องที่ดอกหญ้าเนี่ย
อืม
ไปเป็นเอกสารสิทธิที่ดินเนี่ยทำได้ไหมเอาไปยืนยันสิทธิ์เนี่ย
ไม่ได้ครับคุณจะบอกว่าคุณเสียภาษีดอกหญ้าพบทห้าแล้วคุณจะต้องออกเอกสารไปเป็นโฉนดให้ฉันนะไม่ได้ครับ
อืม อ๋อ
เพราะมันไม่ใช่เอกสารที่ทางการก็คือที่ดินกรมที่ดินเขาออกให้เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องภาษี
ครับ อ่า
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้นะครับจะออกไปเป็นโฉนดคือกรรมสิทธิ์ได้หรือไม่ต้องไปว่ากันเรื่องของสถานะของที่ดินนั้นก่อนอันนี้ภาษีบำรุงท้องที่อยากจะให้เข้าใจ
ครับ เออ ให้เข้าใจแบบนี้นะ
อีกตัวหนึ่งครับคือสคหนึ่ง
ได้ยินเหมือนกัน
ครับสคหนึ่งก็คือที่ดังมากๆที่เราจะได้คุ้นกันคือสคหนึ่งบิน
เออ
สคหนึ่งบินคือบินจากที่นี่ไปออกตรงนั้นออกจากตรงนั้นไปใส่ตรงนี้เพราะสคหนึ่งเนี่ยมันคือการแจ้งการครอบครองที่ดิน
อืม ครับ
มันจะเป็นเอกสารเนี่ยถ้าใครมีอยู่นะมันจะเขียนไม่ชัดเจนหรอกซ้ายติดนู่นขวาติดนี่บนติดนู่นติดนี่
แค่เป็นการระบุทางแบบว่ากายภาพว่าเราติด
คือสมัยก่อนเวลาเขาจะออกอ่ามันจะมีกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องที่ดินเนี่ยออกมา
อืม
ปรากฏว่าเขาก็ยังไม่สามารถออกโฉนดได้ทุกแปลงเขาก็เลยบอกว่าใครที่ครอบครองที่ดินเนี่ยช่วยไปแจ้งหน่อยก็จะไปแจ้งกันนะว่า
ครับ อืม เอาไปแจ้งหน่อย
มันก็จะมีด้านขวาติดนี่ด้านซ้ายติดนายก
ครับ
นะฮะเป็นอย่างนี้ไม่มีระวางไม่มีอะไรเลยครับนี่แหละครับ
อืม อืม อันนี้
ตอนนี้ยังมีอยู่ยังมีอยู่ครับ
ยังมีอยู่นะ แล้วเขาบอกว่าสคหนึ่งไม่ใช่หนังสือแสดงสิทธิที่ดินนะเพราะ
ใช่เป็น
ไม่ใช่หลักฐานที่ทางราชการออกให้
เป็นการแจ้งฮะ
เป็นการแจ้งเฉย
เป็นการแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ได้รับมอบหมายถูกต้องครับแต่คุณมีสิทธิ์จะเอาสคหนึ่งเนี่ยไปยื่นขอออกไปเป็นโฉนดได้แต่ต้องผ่านกระบวนการซึ่งโอ้ยเรื่องนี้ต้องเล่ากันยาวครับ
ๆ ไม่ได้มีการรับรองอะไรเลยอืม ก็ยาว อีกเรื่องนึงเนี่ยนะฮะ อีกประเภทหนึ่งที่เราก็ได้ยินและคุ้นหูกันบ่อยมากคือ
อืม
สปกสี่ขีดศูนย์หนึ่ง
อันนี้ก็ดังครับดังมากในเชิงการเมืองที่ล้มรัฐบาลได้ก็สปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งเนี่ยแหละครับ
ก็เรื่องนี้แหละฮะ มันคนบางบางรัฐบาลก็นำมาเพื่อเป็นนโยบาย
อ่า ครับไอ้สปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งที่ดินยังเป็นของรัฐครับสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปกเป็นผู้ดูแลที่ดินนี้
เขามีสำนักขึ้นมาดูเลยนะ
จะมีเลยครับเทียบเท่าเป็นระดับนู่นเลยนะฮะระดับใหญ่เลยนะครับก็
ใหญ่เลยนะ คือมีหน่วยงานเฉพาะเข้ามาดูกรณีของการทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินถูกไหม
อ่า ถูกต้องครับแล้วก็เอามาให้ประชาชนทำกินในลักษณะเป็นการเกษตรเพราะพื้นฐานมันคือที่ดินเพื่อทำการเกษตร
เออ ครับ อันนี้ชัดเจนเลยเขียนไว้เลยว่า
ครับ
เพื่อเกษตรกรรม
ใช่ครับผู้นี้ใครที่ได้รับไปก็ทำทำการเกษตรอย่างคุณอย่างเงี้ยมีหน้าที่การงานอยู่ในบริษัทเป็นข้าราชการเป็นอะไรอย่างเงี้ยจะไปรับที่ดินสปกเขาไม่ให้ฮะ
เออ
หรือแม้แต่พ่อแม่เราเนี่ยเป็นเกษตรกรก็ทำที่ดินสปกตัวคุณเองเป็นข้าราชการตัวคุณเองทำงานในบริษัทมีเงินเดือนประจำ
อืม
พ่อแม่สมมุตินะพ่อแม่ตายคุณยังไปสืบสิทธิ์ต่อยังไม่ได้เลย
ไม่ได้แล้ว ก็คือถูกตีกลับไปเป็นของรัฐอ๋อ
ยังไม่ตี
ยังไม่ตี
มันมีทางปฏิบัติของมันอยู่เออถ้ามีคนอื่นที่สามารถจะมารับได้และเป็นเกษตรคุณก็ไปรับสืบต่อได้
อ๋อ และประเด็นก็คือไอ้ ไอ้เจ้าเอกสารสิทธิ์ สปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ซึ่งมันมีประเด็นปัญหากันอยู่เยอะก็คือการซื้อขาย
อ่ะทางกฎหมายเขาพูดไว้อย่างนี้นะ
อืม
ไอ้กฎหมายก่อนนะ
<chuckles> เอาทางกฎหมายนะ
เออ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  <laughs> อันนี้เขาพูดยากนะคือทางกฎหมายสปกมันไม่อนุญาตให้ทำการซื้อขายกันได้
อันนี้ไม่ได้
ให้คนอื่นไปทำกินแทนตัวเองที่ได้รับประโยชน์ก็ไม่ได้
เขาบอกว่าทั้งหมดเนี่ย
อืม
ผลมันจะเป็นโมฆะนะ
มันคะครับ
แต่การส่งต่อมือเนี่ย
แต่
เมื่อกี้ที่คุณวงเล็บเอาไว้แล้วก็ขีดเส้นใต้ไว้
อืม
คือ
อืม
คือการส่งต่อให้กับผู้ที่จะมาทำดำเนินการเรื่องเกษตรกรรม
ครับคือปัจจุบันก็มีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนมือไปเยอะมากเลยคือเปลี่ยนทางปฏิบัติแต่ทางทะเบียนมันไม่เปลี่ยนหรอกครับเวลาเกิดเหตุขึ้นครึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยก็มาพิพาทกันแต่ท้ายที่สุดแล้วถ้าทำผิดเช่นเอาไปขายตอนเอาไปขายก็คือส่งมอบให้กับคนนั้นไปเอาเอกสารไปมอบให้กับเขาตัวเองรับเงินก็ไปเฉยเลยไอ้คนรับไปปุ๊บทีนี้อยากจะไปเปลี่ยนแปลงทางทะเบียนมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดข้อโต้แย้งเกิดกันขึ้นมาถ้าทำผิดวัตถุประสงค์แบบนี้ง่ายที่สุดนะวิธีการนะสปกก็แจ้งให้คนที่รับผลประโยชน์นั้นสิ้นสิทธิ์เสร็จเรียบร้อยใครที่ไปอยู่ในที่ดินก็ไล่ออกไป
นี่ไง อืม ไม่ได้อืม อืม ครับ
เอาไปจัดให้กับคนอื่นนี่คืออยากจะให้ท่านเห็นภาพรวมว่าที่ดินในประเทศไทยมันมีแบบไหนบ้างและเอกสารสิทธิ์มันเป็นยังไงคุดแดงรู้แล้วนะโฉนดนะ
มีครุฑแดงนะครุฑแดงนี่คือโฉนดที่ดิน อันนี้คือศักดิ์สูงสุด
ครับผมคุดดำนะ
อ่า
นสสามนี่
นสสาม
สักต่ำลงมานิดนึงมีเพียงแค่สิทธิครอบครองและคุดเขียวนสสามกอันนี้ก็คือเป็นแบบที่กรมที่ดินเขาออกให้
เออ ที่คุณบอกว่าเป็นน้องๆของโฉนดอะนะ
ใช่ครับพบทห้าที่ดินไม่ได้ออกให้นะกรมที่ดินไม่ได้ออกให้นะนะแล้วก็มีสคหนึ่งนี้เป็นเพียงแจ้งการครอบครองที่ดิน
แจ้งเฉยๆ ยังไม่ใช่หนังสือในการแสดง คุณจะไปยื่นทางราชการอันนี้ไม่ได้
ครับ
และสุดท้ายที่สำคัญคือ สปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง
อืม
อันนี้ก็คือกรณีของการทำเพื่อการเกษตร
ครับอ่ะ
โดยเฉพาะ
มีอีกตัวหนึ่งปิดท้ายกันสักหน่อยหนึ่งแหม่
ปิดท้ายอันนี้มันก็ใหญ่ที่สุดแหละ
ครับที่ดินของรัฐครับที่ดินของรัฐใครก็จะไปอ่าเขาเรียกว่าเอามาอ้างสิทธิ์ไม่ได้แม้แต่การครอบครอง
โอ้
เอประเภทอื่นกรรมสิทธิ์ครอบครองได้เอ่อหนังสือรับรองการทำประโยชน์ก็อ้างสิทธิ์การครอบครองได้
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้อ้างกับรัฐไม่ได้ยกอายุความสู้ยังไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้เลยนะฮะ โดยเฉพาะเรื่องของที่ดินในเขตป่าสงวนอย่างเนี้ย
เป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินและเป็นสมบัติของแผ่นดิน
ชัดเจน ใครที่จะไปครอบครองก็ไม่ได้นะฮะ
อ้าวอันนี้ปูพื้นเอาไว้ก่อนนะฮะ
อ่ะ ปูพื้นทั้งเรื่องของที่ดิน เรื่องของสิทธิ
อืม
เรื่องของเอกสารสิทธิ์
ครับ
คลิปหน้าจะลงลึกเรื่องของการครอบครอง
อืม
มีทั้งการแย่งสิทธิ์กันไปมาเนี่ยนะฮะใครจะเป็นของใครฉันอยากได้ฉันจะเป็นยังไงการครอบครองจะเป็นยังไงต้องติดตามนะฮะช่องทางเช่นเคยนะฮะที่เราจะติดตามก็คือเฟซอ่า
ครับ
เฟซบุ๊ก แฟนเพจสำนักงานกิจการยุติธรรมแหละครับแล้วก็ช่อง YouTube นะฮะ Justice Channel อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊ง
อืม
แล้วคลิปหน้าเราจะลงลึกไปเรื่องของที่ดินให้มากกว่านี้นะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ